สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่ที่ พิพิธภัณฑ์วัดโคกงิ้ว ตำบลปะคำ อำเภอปะคำ จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ที่นี่ก็จะเป็นที่ เก็บวัตถุโบราณ ตำนานแห่งพระผุด ที่เล่ากันว่าพระผุดขึ้นมาจากน้ำ นี่จะเป็นภาพเก่าที่เขา ไปขุดเจอพระผุดมา เดี๋ยวจะพาเดินชมไปเรื่อยๆนะครับ ทางด้านนี้ก็จะเป็นพระพิฆเนศ ที่คนเข้ามากราบไหว้สักการะบูชาขอโชคขอลาภหรือว่าขอสิ่งปรารถนาสมหวัง อะไร แล้วแต่จะขอ ครับ เดี๋ยวจะพาเดินดูเรื่อยๆนะครับ จะมีแบบเป็นรูปลักษณ์ต่างๆ ของแต่ละปาง พระนารายณ์ มาเจอ ภาพนี้ก็จะเป็นภาพที่ พระผุดขึ้นมาจากน้ำที่ปราสาท ตอนนี้เราปราสาทกำลังบูรณะซ่อมแซมอยู่ เราก็เลยยังไม่ไปถ่ายปราสาทมานะครับ ก็ เดี๋ยวจะไปรบกวนพวกช่างที่เขากำลังก่อสร้างกันอยู่ ศิลปากร ส่วนกลมๆด้านนี้นะครับ ก็คงจะเป็นองค์นี้ ส่วนองค์นี้นะครับ ก็คงจะเป็นองค์นี้ที่ผุดขึ้นมาจากน้ำนะครับ อีกสององค์รู้สึกว่าจะอยู่ด้านหน้าหรือจะเป็นสององค์นี้ก็ไม่ทราบเหมือนกัน เพราะเราก็ไม่ได้รู้ข้อมูลที่แน่ชัดนะครับ วันนี้ก็มาเยี่ยมที่ปราสาท วัดโคกงิ้ว ตำบลปะคำ อำเภอปะคำ จังหวัดบุรีรัมย์ อีกด้านหนึ่งก็จะเป็น เครื่องปั้นดินเผา เป็นรูปลักษณ์ต่างๆ ส่วนใหญ่จะเป็นทองสำริดนะครับ ที่มองเห็นเนี่ย อาจจะเป็นทองสำริดหรือทองนาค อาจจะมองไม่ชัดนะครับ เพราะมันติดกระจกอยู่ ทางส่วนด้านนี้ก็จะเป็น เครื่องปั้นดินเผาโบราณ อายุก็คงจะหลายพันปีนะครับ เราก็ไม่ทราบข้อมูลเลย ก็เลยบอกไม่ถูกว่า อายุประมาณเท่าไหร่ ด้านนี้โอ้สะท้อนแสงหน่อย จะไม่ชัด เดี๋ยวเข้าไปใกล้ๆ เป็นพระพิฆเนศ พระนารายณ์ ปางต่างๆ จะมีพระอินทร์พระนารายณ์ครุฑ ด้านนี้ก็จะเป็นเครื่องประดับ จะมีรูปลักษณ์ต่างๆ ส่วนใหญ่จะเป็น ทองสำริด ที่จะออกเนื้อสีเขียวๆ วัตถุโบราณที่หาชมได้ยาก ถ้าใครสนใจอยากจะมาเที่ยวชมก็ขอเชิญแวะมาได้ที่วัดโคกงิ้ว ตำบลปะคำ อำเภอปะคำ จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ทางด้านนี้ก็จะเป็น กระดูกโบราณ ก็จะเป็นหมวกโบราณ จะเป็นกระดูกข้อแขนข้อขาต่างๆ นี่ก็จะเป็น อุปกรณ์ พวกเหล็กมีดดาบต่างๆนะครับ อะไรนะ กระดูกนิ้วเท้า ติดแหวน เท้านะครับ ทางนี้ก็กระดูกนิ้วมือติดแหวน นี่ก็จะเป็นห่วงคอทำด้วยเนื้อสำริด ส่วนใหญ่จะเป็นสำริดนะครับ ทางนั้นก็อาจจะเป็นกำไลข้อมือหรืออะไรสักอย่าง กำไลโซ่แขนป้องกันตัว ทำมาจากทองสำริด ส่วนใหญ่ผู้ที่เข้ามาก็จะมากราบสักการะบูชามาปิดทองเพื่อขอโชคขอลาภ ขอให้สมปรารถนามั่งอะไรมั่ง นะครับ ครับตำนานพระผุดที่วัดโคกงิ้วตำบลปะคำอำเภอปะคำจังหวัดบุรีรัมย์ ก็ขอฝากเอาไว้เพียงเท่านี้ สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ